สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำการทดสอบเจ้า CBR 500R นะครับกับน้ำมันในถัง 1 ขีดกระพริบนะครับว่าจะสามารถขับได้อีกกี่กิโลนะครับและมีน้ำมันในถังเหลืออีกอยู่ประมาณกี่ลิตรนะครับ ผมจะทำการทดสอบด้วยความเร็วไม่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ผมก็ขับไปเรื่อยๆ เป็นเส้นไปเขื่องในนะครับแล้วก็ไปยโสธร โอเคครับตอนนี้ก็น้ำมันหมดไปแล้ว1ลิตรนะครับขี่ได้ที่ 26.5 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วก็ประหยัดอยู่ นี่เราผ่านพระใหญ่มาแล้วครับทางไปเขื่องใน เรียบร้อยครับเจอด่าน เดี๋ยวจอดด่านแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปทำการทดสอบต่อ ผ่านเขื่องในมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังมุ่งตรงไปที่ ยโสธรนะครับ หมดลิตรที่2แล้วครับได้มาที่ 52.4 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการทดสอบต่อไป ใกล้ถึงคำเขื่อนแก้วแล้วครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมต้องกลับรถก่อนผมกลัวไปไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวจะใช้ระยะทางนี้ในการนับคำนวณต่อจากเดิมนะครับ แล้วก็เริ่มทดสอบต่อไปนะครับด้วยความเร็วยืนพื้นเท่าเดิมนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับกลับทางเดิมตอนนี้รถเริ่มที่จะกระตุกแล้วครับเหมือนน้ำมันใกล้หมดแล้ว เริ่มมีอาการวูบวาบแล้วครับผม ก็ไม่กล้าที่จะแซงละ โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้ สัญญาณไฟก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับว่าเครื่องดับน้ำมันหมดนะครับได้มาที่ 81.9 กิโลเมตรนะครับกับน้ำมัน 3.1 ลิตรเดี๋ยวไหลไปให้ถึงนะครับ ยอดเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 82.2 กิโลเมตรนะครับ น้ำมันเหลือในถังนะครับประมาณ 3.2 ลิตรนะครับ
ขับได้ประมาณนี้นะครับ
จาก 1 ขีดกระพริบ เดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำมันที่ผมเตรียมมานะครับนี่คือน้ำมันที่ผมเตรียมมานะครับขวดละ1ลิตรนะครับ เผื่อไว้ขี่กลับบ้านนะครับ ทำการเติมน้ำมันลงในถังนะครับ น้ำมันเป็นแก๊สโซฮอล์95นะครับของ Shell V-Power นะครับเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับปั๊ม Shell เติมไป2ขวดเลยนะครับ กลัวว่าจะไม่ถึงบ้าน โอเคเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปนะครับน้ำมันในถัง 1 ขีดกระพริบของเจ้า CBR 500R นะครับสามารถขับได้ทั้งหมดประมาณ
สรุปแล้วนะครับ1ถังน่าจะมีน้ำมันอยู่ทั้งหมด
82.2 กิโลเมตรนะครับและน้ำมันในถัง
3 ลิตรนะครับขี่ได้ทั้งหมด
เหลืออยู่ที่ 3.1 ลิตรนะครับ
82.2 กิโลเมตรนะครับ
3.1 3.2 ลิตรใช้ประมาณนี้นะครับของ CBR 500R
อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับแต่ละคัน
ระยะทางนะครับกับการกินน้ำมันมันจะขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้นะครับของแต่ละคนแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคนี่ก็คือสรุปแล้วนะครับจะได้ประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลอง
กลับเข้าเมืองกันนะครับ
ว่างๆก็ลองทดสอบดูนะครับผม ว่ารถของแต่ละคนนะครับกินน้ำมันมากน้อยแค่ไหนขี่ได้อีกกี่ลิตรนะครับจากน้ำมันที่กำลังกระพริบอยู่นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ